สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ มาดูอาการมามีสายฟ้าว่านะคะ ตอนนี้นะคะ อาการที่การเจ็บท้องของนางไปถึงไหนแล้วเนาะนะคะ แม่ๆ นี่ก็เข้าวันที่ 2 แล้วเนาะนะคะ ที่มีอาการปวดท้องนะคะ น้ำเมือกไหลเนาะนะคะ แม่ๆ แม่ขวัญก็นะคะ มีต้นกล้วยมาให้นางได้ทานเนาะนะคะ เป็นยังไงบ้างลูกนะคะ ดูสายฟ้ากันนะคะ แม่ๆ คะ ก็นะคะ ตอนนี้นางก็ยืนนะคะ กินอาหารอย่างอร็ดอร่อยนะคะ แม่ๆ แต่เมื่อเช้านะคะ แม่ๆ แม่รักจะแจ้งให้แม่ได้รับทราบเนาะนะคะ เพราะว่าแม่รักก็ไม่เคยมีน้องเนาะนะคะ คุณแม่ค่ะ คือนะคะ เมื่อตอนเช้าเนาะนะคะ สายฟ้านะคะ น้ำเมือกก็ไหลเนาะนะคะ แม่ๆ น้ำเมือกก็ไหลแล้วก็นมนะคะ นางปี๊ดออกมาเนาะนะคะ แม่ๆ เป็นสีเลือดเนาะนะคะ เป็นเลือดแดงนะคะ เหมือนเลือดจริงๆ นะคะ แม่ๆ แม่รักตกใจนะคะ ความไม่เคยเนาะนะคะ ไม่รู้นะคะ เรื่องนี้นะคะ แม่รักตกใจมากเลยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ พุ่งมาใส่มือพ่อดาวนะคะ แดงเหมือนเลือดของเรานี่แหละ แม่รักก็บอกว่า ทำไมน้ำนมนะคะ มามีของเราเป็นสีแดงเนาะนะคะ แม่ๆ ก็เลยนะคะ กลัวตกใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงเนาะแม่ เพราะว่าแม่รักไม่เคยเนาะ มีน้องเนาะนะคะ แม่รักก็ไม่รู้ว่าการมีนมครั้งแรกนะคะ น้ำนมนางจะเป็นสีอะไร แม่รักไม่รู้นะคะ ตรงนี้แม่รักไม่รู้จริงๆ นะคะ ทำให้แม่รักตกใจนะคะ กลัวเหมือนกันนะคะ ไม่สบายใจเป็นหลายชั่วโมง แต่พอมาให้รักว่ามาคิดว่า จะเกิดอะไรก็ต้องเกิดเนาะนะคะ แม่ๆ ค่ะ ก็คือกลัว ความกลัวของแม่รักก็บรรเบาลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่านะคะ คิดว่ามันถ้าจะเกิดมันต้องเกิด ถ้าไม่เกิดมันก็ต้องไม่เกิดเนาะนะคะ แม่ๆ แม่รักก็เลยคอยให้กำลังใจตัวเอง ก็กลับมาคิดว่า ก็สบายใจขึ้นนะคะ ตอนนี้สบายใจนะคะ เต็ม 100% แล้วนะคะ มามีของเราก็มีอาการนะคะ เรื่อยๆ ทั้งวันเนาะนะคะ แม่ๆ ค่ะ แม่รักก็เลยอยากให้แม่ๆ ได้ดูนะคะว่านะคะ การเจ็บท้องของนางนะคะ จะคลอดวันไหน จะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ แม่รักก็การันตีไม่ได้เลยนะคะ แต่น้ำคร่ำนะคะ ไหลตลอดทั้งวันเลยนะคะ แม่ๆ ค่ะ โอ้ น้ำเมือกเนาะนะคะ ไหลทั้งวัน เหมือนหล่อเลี้ยงนะคะ ให้ตัวเล็กนะคะ แบบยังไงเนาะแม่รักก็ไม่เข้าใจแม่รักก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่าแม่รักไม่เคยมีน้องนะคะ ก็เลยนะคะ ได้แต่ภาวนาขอให้นางแข็งแรงและก็สมบูรณ์นะคะ ทั้งตัวเล็กทั้งสายฟ้าเนาะนะคะมามีของเราก็นะคะแม่รักก็ทำอะไรไปไม่เป็นเลยนะคะ ตกใจนะคะ ตื่นเต้นเนาะนะคะแม่แม่ตื่นเต้นจริง ๆนะคะ ความรู้สึกของแม่รักเนาะนะคะ คุณแม่ขา ก็ขอแต่ภาวนาให้นะคะ ตัวเล็กนะคะ เกิดมานะคะ ปลอดภัยและแข็งแรงนะคะ ดูตัวเล็กดิ้นนะคะแม่แม่ดิ้นนะคะ โอ้ <laughs> น้ำเพชรอะไรล่ะลูก แค่มามีคนเดียวแม่รักก็ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะแม่แม่ ความคิดของแม่รักนะคะ เชือกนะคะ ที่แม่รักเตรียมไว้นะคะ ไม่ให้ห่างเลย เพราะว่านะคะ ถ้าแม่รักอยู่คนเดียวหรือนะคะ อยู่กับพ่อขวัญสองคนนะคะ เราก็จะช่วยกันนะคะ สองขานะคะ นางก็ต้องผูกไว้ก่อนเนาะนะคะแม่แม่เผื่อตัวเล็กนะคะ จะปลอดภัย แต่เชือกนี้รู้สึกว่านางนิ่งนะคะ นิ่งนะคะ ไม่เกเรเท่าไหร่ ความรู้สึกของแม่รักนะ ว่านะคะ สายฟ้าไม่เกเรนะคะแม่รักเข้าได้ก็ยังพูดนะคะ ยังสั่งอะไรได้ปกติเนาะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นนะคะแม่รักหรือพ่อดาวจะตกใจเนาะนะคะแม่แม่ก็นะคะ รอลุ้นนะคะ รอให้กำลังใจมามีสายฟ้าด้วยนะคะแม่แม่ขา อะไรเหรอลูกผึ่งหูฟังเสียงอะไร ก็ไม่อยากให้ตัวเล็กดิ้นเท่าไหร่เนาะนะคะอู้นี่ไง อย่าดิ้นแรงแม่รำคาญไม่เลียวไหมไม่เลียวไหม ไม่เลียวไหมเสียงไม่เลียวดังปักเลยนะคะแม่แม่ ไม่เลียวของหนูศักดิ์สิทธิ์นะสายฟ้าบอกว่าไม้เรียว ของแม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตีครั้งเดียวนะคะ นางหยุดได้นะคะ ตัวเล็กหยุดได้นะคะ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้อง อะไรเนาะนะคะแม่ เสียงอะไรล่ะลูก ฟังเสียงอะไร อย่าตีบ่อยมากนักนะลูกเดี๋ยวสงสารตัวเล็กอยู่ในท้องหนูด้วย หนูต้องรักลูกนะคะ อย่าเกเร หนูไม่รักลูกแล้วหนูจะรักใครล่ะลูก มีกันแค่นี้เอง ทางนี้จ้าไหม ดูนะคะเป็นนะคะ เป็นตัวเล็กนะคะ อยู่ดุนออกมาเลยนะคะ คุณแม่เนาะนะคะ โอ้ ใครว่า ใครรังแกแม่รัก ดูท่ารังแกนางนะคะแม่ๆ ท้องสายฟ้านี้ยอมรับว่ามันออกทั้งสองข้างเลยนะคะแม่ๆออกทั้งสองข้างเลย แม่รักก็คิดว่านะคะ อาจจะมีนะคะ น้องตัวเล็กๆนะคะสองเชือกอยู่ในท้องมีเนาะนะคะแม่ๆ จะเป็นจริงหรือไม่จริงนะคะ รอลุ้นนะคะ ก็คงจะไม่นานเกินรอนะคะแม่ๆขาอย่าลืมนะคะ เวลาแม่รักไลฟ์สดนะคะ ถ้ามามีนะคะมีอาการเก็บท้องพร้อมคลอดนะคะแม่รักจะไลฟ์ให้แม่ๆได้รับชม แต่ตอนนี้แม่รักก็ไม่ขอไลฟ์เนาะนะคะ เพราะว่านะคะ กลัวแม่ๆนะคะ มาหลับอดหลับอดนอนกันเนาะนะคะแม่ๆค่ะแม่รักก็จะเลยไม่ไลฟ์นะคะ จะถ่ายลงคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมนะคะ อัปเดตอาการนะคะมามีแต่ละวันไปเนาะนะคะแม่ๆค่ะ รักมามีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะแม่ๆจ๋าโอ้โห โอ้อะไรล่ะลูกฮะ อะไรเอ่ยชอช้างน่ารักเหรอหรือชอช้างเกเรชอช้างน่ารักหรือชอช้างเกเรนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะแม่รักกับพ่อกับสายฟ้านะคะ จะอยู่กันแค่นะคะสองคนนะคะ มามีก็เลยรังแกโอ้น้ำตาหยดเลยเหรอลูกเก็บเหรอหรือเป็นอะไรหรือร้อน เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ถ้าพ่อดาวไม่อยู่นะคะแม่รักก็จะให้นะคะมามีอยู่นะคะตรงนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าอยู่ในบ้านนะคะ กลัวบ้านพังนะคะแม่ๆเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าการเจ็บท้องแต่ละครั้งนะคะ นางเก็บประมาณไหนเนาะแล้วก็ปลอดภัยขนาดไหนเนาะก็ต้องให้นางอยู่นะคะ บริเวณนี้ไปก่อนนะคะแม่ๆนั่นไง โอ้ เด็กเอ้ยเด็กเกเรใครเกเรลูกเกเรฟ้าเกเรบอก หนูจะเอาอะไรล่ะลูก หนูจะเอาอะไร ตาก็จะหลับ แล้วก็จะรังเกียจกินทำไม หนูไม่ใช่เด็กดีของแม่เหรอ หนูเด็กดีใครเอ่ย เด็กดีแม่แม่ไหม ขอบคุณแม่แม่ก่อนหวัดดีแม่แม่ก่อนเร็ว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 หวัดดีเรียกแกก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่รักจะให้ดูนะคะเวลาน้ำนม หยุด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  โอ้ นะคะนมเมื่อเช้านะคะรอยเป็นเลือดนะคะ ที่ออกมาเมื่อเช้านะคะแม่แม่ยังเป็นรอยเลือดแห้งอยู่เนาะนะคะคุณแม่ค่ะ เพราะว่าแม่รักก็กลัว เพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะ นมช้างออกมาเป็นสีแดงเนาะนะคะแม่ ปกตินะคะ แม่รักก็เคยเห็นแต่ เป็นสีขาวเนาะไม่สีขาวก็สีเหลืองใสๆเนาะนะคะแม่แม่แต่เมื่อเช้านะคะ ตกใจเลยค่ะ เป็นสีแดงนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมกันงา เอาอะไรๆลูก พระจ๋าจ๋าก่อน ตาจะหลับหรือจะรังแกกินเนี่ย ตาจะหลับหรือจะรังแกกิน ดู สายฟ้านะคะจะยืนนะคะถ่างขาไว้เสมอเนาะค่ะแม่ ก็นะคะเป็นรอยน้ำค่ะเนาะ เป็นรอยน้ำนะคะ น้ำเมือกนะคะ ไหล ไหลทั้งวันแล้วนะคะ 2 วันเต็มๆนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้เนาะ วันนี้ก็ทั้งวันนะคะแม่ๆ ดู หมั่นเขี้ยวตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเล็กอยู่ด้านนี้นะคะ หรือด้านนี้เนาะนะคะแม่ๆ มันป่องออกมาทั้งสองข้างนะคะแม่ๆ ป่องออกมาทั้งสองข้างเลย ข้างนี้ก็นะคะ เหมือนตัวเล็กอยู่ทั้งสองข้างเลย เหมือนนางจะเก็บเนาะนะคะแม่ๆ น้ำตานางไหล เดี๋ยวแม่รักจะให้ดูน้ำตานาง <laughs> ใช่ไหมลูก อู้ โอ้ เข้าใกล้ไม่ได้ นางเล่นดินเนาะนะคะแม่ๆ นางเล่นดิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่แม่ๆมอบให้มามีสายฟ้านะคะ แม่รักก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ